ไปเว้นแล้วนะคะ เพื่อความปลอดภัยกรุณานั่ง
ถึงกวางโจวแล้ว จะได้กระเป๋าไหม มันแบบล้วงไปหมดทั้งแท่งอะ
ไม่อย่างเงี้ย
แสงแรกที่กวางโจว ถึงที่กักตัวแล้ว สู้ชีวิตมาก กระเป๋าแตกจ้า โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งนะคะ เราอยู่กันที่ พี ซี ที Lab นะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกหนักมากนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปตรวจโควิดครั้งสุดท้ายกันนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปเมืองจีนพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เราจะบินเอ่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้านาทีนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าการไปประเทศจีนครั้งนี้นะ สถานทูตนะคะเขากำหนดให้เราเนี่ยต้องตรวจโควิดหรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนบินกับ สิบสอง ชั่วโมงก่อนบินเท่านั้นนะคะ เราถึงจะได้เจี้ยนคังหมามานะคะ
แต่ว่าด้วยที่เรามากับทางสมาคมนักเรียนไทยจีนนะคะ ที่เป็นกลุ่มเฉพาะครั้งนี้เนี่ยเขาก็ request ให้เราตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เจ็ด วันก่อนบินด้วยนะคะทุกคนก็คือ
สรุปแล้วนะคะ ครั้งนี้เหมยตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ทั้งหมด สาม รอบก่อนบินนะคะ ก็คือ เจ็ด วันแล้วก็ สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนบิน แล้วก็ สิบสอง ชั่วโมงก่อนบินค่ะ Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีห้าแล้วนะคะ
ขึ้นมาเตรียมตัวแล้วก็จัดของอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะไปสุวรรณภูมิเพราะว่าเขานัดกันประมาณเกือบเก้าโมงนะคะแปดโมงกว่าๆไม่แปดโมงครึ่งแปดโมงสี่สิบเขาก็นัดกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปก่อนเวลานิดนึงเพื่อไปกินข้าวแล้วก็ไปเตรียมตัวที่นั่นนะคะ
วันนี้เป็นเช้าวันแรกที่เรากำลังจะได้ไปเหยียบเมืองจีนแล้วค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ไปเกือบสองปีนะคะ หลังจากที่มันปิดประเทศไปนานกว่าสองปีนะคะ วันนี้ก็จะได้ไปแล้ว เย้ ไปกัน เวลาเจ็ดโมงเช้านะคะ เราก็กำลังจะไปสนามบินค่ะทุกคน เย้ แต่คือตอนนี้รถติดมากนะคะ แต่ดีที่เราเผื่อเวลาไว้ก่อนนะคะ เราออกมาเร็วมากนะคะ เดี๋ยวเราไปสนามบินกันเลย ตอนนี้เราถึงสนามบินแล้วนะคะ เราได้แปลงร่างแล้วทุกคน เขาบังคับใส่ชุด พี พี อี นะคะ จะเห็นว่าด้านหลังมีแต่คนใส่ชุด พี พี อี กันนะ เราได้ตั๋วมาแล้วนะคะกำลังจะเข้าเกตแล้ว วู้ฮู้ นี้เรากำลังจะเดินทางไปที่เกตแล้วนะคะทุกคนคือแบบตื่นเต้นมากไม่ได้มาสุวรรณภูมิแบบ เป็นสองปีอะแต่ว่า ตอนนี้เริ่มเจ็บหูแล้วเพราะว่าเราใส่แมส เค เอ็น เก้าห้า นะคะมันเริ่มแบบรัดหูอะ ถึงเกตแล้วนี่นะคะเกตเรานะคะ จี สี่ เดี๋ยวเราจะลงไปที่เกตกันแล้วค่ะมีเพื่อนๆมาส่งถึงแล้วนะ
เราให้แบบเป็นพรีเซนเตอร์ไง
โอ้เสื้อแปลว่าอะไรอะ
ไม่เห็นจะได้เลย
เสื้อแปลว่าอะไร
เอาจงกัวว่าคุยร้ายเลย
แปลว่า
จีนผมกลับมาแล้วครับ
When opening the overhead locker to protect yourself and other passengers ไปเว้นแล้วนะคะ เพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งเข็มขัด
ถึงกวางโจวแล้ว
โอ้ตอนนี้เหมือน อยู่ในหนังเรื่องอะไรดี
ซอมบี้
โอ้โห นี่เมืองร้างชัด โอ้ยถ้าเราทำความสะอาดมากี่วันเนี่ย คือเขาไม่ใช้เลยอ่ะ
เป็นไงความรู้สึกตรวจโควิด
โหแทงเหมือนแบบ
มันแบบล้วงไปหมดทั้งแท่งอะ
ไม่อย่างเงี้ย
ไม่เคยตรวจโควิดหรอเจ็บขนาดนี้มาก่อนอะ
เออแล้วไอ้ที่แทงปากอ่ะแม่งแข็งด้วยอ่ะ
แล้วแทงปากคือจะอ้วก คือจะอ้วกอะคือน้ำตาไหลเลยอะ เจ็บไหม
ไม่
ไม่เจ็บหรอ
ก็บอกแล้วชอบแพง
เจ็บมากเลยอะ และนี่คือสภาพสนามบินกวางโจวณตอนนี้นะคะ ตอนที่ประเทศจีนยังไม่เปิดประเทศ โล่งมากตอนนี้เราก็ออกมาจากตมแล้วนะคะแต่ว่าเรายังต้องรอกระเป๋าแล้วก็ผลตรวจโควิดเราก็จะไปที่โรงแรมกักตัวกันแล้วค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ
อ่าเริ่มโน้ตบุ๊กไว้ตรงตมครับผมเดี๋ยวกลับไปเอาสักครู่
โอ้โห เดินลงมาอย่างไกลเลยนะ วิ่งไปด่วนๆเลย
เดินไปได้ไหม
ไป ไป กำลังเดินกลับไปหานะคะ เราจะออกไปเอายังไงอะ จะได้กระเป๋าไหม เย้ ได้แล้ว
นี่คือแบบเขารังเกียจกระเป๋าเรามากนะคือเขาต้องฉีดเจลก่อนเนี่ยเฮ้ยกระเป๋ายังเปียกๆเลย
ใช่เหรอ เขาฉีดเจลแล้วเขาค่อยจับเหรอ
เออ คือรังเกียจมาก
โอ้ย
โอเค โอเคครับนี่ข้างนอกไม่ได้ฝนตกนะครับ แต่ว่าที่เห็นกระเป๋าเปียกๆเนี่ยก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ
โอ้โห
ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มมาก เฮ้ย ดูดิ เปียกคือแบบ รังเกียจเราเกินปุยมุ้ย เดี๋ยวเราไปดูโรงแรมกักตัวกัน แสงแรกที่กวางโจว ถึงที่กักตัวแล้ว นี่คือสภาพโรงแรมนะคะ เหมือนหน้าห้องเขาจะมีถังขยะพร้อมเก้าอี้วางไว้ ในที่สุดก็ถึงห้องกักตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวพามาทัวร์ห้องกักตัวนะคะ โรงแรมดีมากเลยนะ แบบค่อนข้างหรูเลย
อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะคะ จะไม่มีอ่างนะ แล้วก็เป็นชักโครกนะคะ โห รู้สึกจะเป็นแบบอัตโนมัติหมดเลยนะคะทุกคน ดีมาก
ชักโครกก็คือทันสมัยมาก คนที่ไม่เก่งจีนไม่ต้องกลัวนะคะ เขามีภาษาอังกฤษให้ด้วยนะ แต่เราลองมาดูสิ กดเปิด เฮ้ย เงียบกริบ เอาเงียบกริบ โอเคช่างมันเถอะ เราก็เปิดอัตโนมือไปแล้วกันนะคะ นี่เป็นห้องนอนนะคะ อันนี้คือแบบดีมาก ทีวีแบบใหญ่สะใจมากนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะดูอะไรได้หรือเปล่า แล้วก็เป็นเตียงนอนเออ
แล้วก็ระบบไฟตรงนี้เหมือนเขาจะเป็นแบบอย่างเงี้ย เป็นแบบกดเออแล้วก็ปิดอย่างเงี้ยนะคะ ทันสมัยดี
แล้วคือครั้งแรกอะหาน้ำไม่เจอ นึกว่าไม่มีน้ำให้สรุปคือเขาให้เป็นลังเลยจ้า เป็นน้ำอย่างนี้เลยนะคะ
มีตรงนี้พื้นที่นั่งเล่น แล้วก็มีโต๊ะทำงานอย่างนี้นะคะ ข้างนอกไม่รู้ว่าจะเห็นวิวอะไรไหม
มืดตื่นๆนะคะ เป็นโรงแรมหมดเลยนะย่านเนี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกรอบ คือแบบเยี่ยม สู้ชีวิตมาก กระเป๋าแตกจ้า ขนาดพันแรปมาแล้วนะ แตกแบบโหดร้ายมาก โอ้ my god โอ้ my god น่าจะต้องสั่งกระเป๋ามาใหม่ระหว่างกักตัวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปต่อที่เซี่ยงไฮ้ไม่น่ารอด เมื่อกี้เหมือนจะมีคนมาเคาะประตูนะคะ ข้าวน่าจะมาส่งแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาข้าวกัน เขาวางให้แบบนี้เลย อาคาโมหนึ่ง เย้ ได้ข้าวแล้ว เด้เราได้ข้าวมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆนะคะ ตอนแรกนึกว่าเขาแบบจะไม่มีข้าวให้แล้ว สรุปคือเขาก็มีข้าวมาให้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามื้อนี้เราได้อะไรกิน และนี่ก็คืออาหารกักตัวที่กวางโจวคืนแรก
มีเป็นกุ้งอันนี้ แล้วก็เป็นเหมือนไก่อะไรสักอย่างอะแล้วก็อันนี้เหมือนสลัดนะคะ แล้วก็กะหล่ำปี้ข้าวสวย น้ำ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
เดี๋ยวลองมาชิมกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้คือสภาพแบบยังไม่ได้อาบน้ำเลยหิวข้าวมาก มาชิมกันดีกว่า
มันเรียกว่าเหมือนคล้ายๆแบบคล้ายๆผงกะหรี่ แกงกะหรี่ไก่ มีความหอมของผงกะหรี่อะ
นี่คือผงกะหรี่เออ ใช่ใช่ ไม่รู้ว่าหิวหรืออร่อย ถ้าเต็มสิบให้สัก เจ็ด เมนูต่อไปนะคะ กุ้ง แต่จริงๆเหมือนว่าเขาน่าจะกินแบบ กินพร้อมเปลือกอะ ก็ใช้ได้นะ แต่คือกุ้งมันแบบ ตัวเล็กอะ แต่ก็ กินได้ เต็มสิบให้หก โอเค เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเหมยก็จะไปจัดของนิดหน่อย แล้วก็จะไปอาบน้ำสระผม แล้วก็เตรียมพักผ่อนแล้ว เพราะว่าวันนี้คือเหนื่อยมากแบบ รอแล้วก็ถือของอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ เพลียๆนิดหน่อยนะ ก็วันนี้เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อน ยังไงก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะคะ คือแบบเป็น vlog ครั้งแรกของเหมยอาจจะแบบถ่ายงงๆกล้องสั่นบ้างนะคะ ก็อย่าว่ากันนะ แต่ว่าจะพยายาม ทำให้ดีที่สุด รวมถึงตัดต่อด้วยนะทุกคน ไปนอนแล้ว บ๊ายบาย